ชิ้นที่1นะคะ
เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวเรา จะไปรับชมผลงานสวยๆกันเลยนะคะ หน้าจอนะคะ
ได้เลย
ได้จ้า นี่เลยชิ้นที่1ขึ้นมาก็โอ้โหมินิมอลมินิใจกันเลยค่ะชิ้นนี้นะคะ
อื ม ใช่
ชิ้นนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะ ตัวเรือนเป็นทองขาวนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของนิกเกิลไม่แพ้นะคะ ไม่อักเสบค่ะ เพราะว่าชิ้นนี้เป็นพาราเดียมจ้ะทองขาวล้วนๆเลยจ้ะ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ชิ้นนี้จะมีเม็ดเดียวเม็ดเดียวเดี๋ยวขอนีนี่อธิบายรายละเอียดนิดนึงนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะของวงนี้นะคะ คือทองขาวเนาะ น้ำหนักทองนะคะอยู่ที่ 1.8 กรัมนะคะ เพชร 1 เม็ด 5 ตังค์นะคะ ลูกค้า น้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ VVS นะคะ ไซส์แหวนของเรานะคะ มาตรฐานเลย 54 นะคะ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะ ชิ้นนี้นะคะ เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ติดตามไลฟ์สดช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ รับมี1ชิ้นเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่จับจองสินค้ามาแล้วสนใจนะคะ ทักนี่นะคะ สามารถแอดบาร์
สแกน QR code
โค้ดตรงนี้ได้เลย ยิงได้เลย ทักไลน์แอดได้เลยค่ะ
จ้า
จ้ะ และชิ้นนี้ราคาปกติหน้าร้านนะคะ บอกเลยว่าต้องมี 20,000 กว่าบาทขึ้นไปแน่นอน ต่ำๆต้องมี 25,000 บาทอัพแน่ค่ะเพราะว่าชิ้นนี้ด้วยสเปคของชิ้นนี้นะคะ
ถูก
อย่างที่นีนี่แจ้งไปแล้วเป็นเม็ดเดี่ยวเม็ดเดียวค่ะ แล้วก็ต้องแจ้งเลยว่าราคาพิเศษชิ้นนี้นะคะ ไม่ถึงเลข2จ้า ราคาพิเศษไหนๆก็ขอบอกเลยแล้วกันนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
ราคาพิเศษชิ้นนี้นะคะ อยู่ที่ 16,900 บาทเท่านั้นจ้า นี่ 16,900 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ราคาขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
สนใจชิ้นไหนสามารถแคปหน้าจอเก็บไว้ก่อนได้เลยค่ะ แล้วมาตัดสินใจ ดูทั้งหมดแล้ว 8 ชิ้น วงนี้เข้ารอบ วงชิ้นนี้ชอบชิ้นนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถส่งเข้ามาสอบถามรายละเอียด
ใช่
หรืออยากชมชิ้นงานจริง สามารถแอดไลน์แล้วก็ทักแชทผ่านแอดมินได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ของเราไม่ทักหาลูกค้าก่อนนะคะ
จ้าจ้า
สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบหนำเตยที่แบบชูๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ฝังลงตัวเรือนใช่ save ด้วย
ใช่
save น้องด้วยนะคะ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
จ้า
วงนี้ก็เป็นทองขาวอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำหนักทองของน้องนะคะ อยู่ที่ 3 กรัมนะคะ เพชรเม็ดใหญ่นะคะ 1 เม็ด31 ตังค่ะ แล้วก็จะมีด้านข้างนะคะ 1 เม็ด3 ตังนั่นเองนะคะ น้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ VS1 นะคะ ลูกค้าไซส์ของน้องนะคะ 52 ค่ะ
ค่ะ โอ้โห เม็ดกลาง เม็ดใหญ่นะจ๊ะ เห็นอย่างนี้นะ เม็ดใหญ่ขึ้นมานี่คือชัดเลยนะคะ
30
30 ตังค์นี่คือแบบว่า เห็นขึ้นมา 31 ตังค์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ
โอ้โห ดูเลยว่าชัดๆเลยค่ะ ใส่ขึ้นมาไซส์นิ้วประมาณ 50 กว่า 30 ตังค์ถือว่าค่อนข้างใหญ่เห็นไซส์แล้วค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
และอย่างนี้นะคะ วงนี้ปกติหน้าร้านต้องมี 7-8 up แน่นอน 7-8 หมื่น
ถูกต้อง
up ค่ะ
ใช่นะคะ
ใช่ และตอนนี้ราคาพิเศษสำหรับท่านใดที่อยากได้เม็ดเดี่ยวและมีงานดีไซน์ด้านข้างอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าเม็ดใหญ่
มีเม็ดเดี่ยวแล้วก็มีเม็ดข้างอีก1เม็ดนะคะ ไม่ซ้ำใครค่ะดีไซน์นี้ ราคาพิเศษหน้าร้านนะคะ ถ้าปกติแล้วอยู่ที่ 7-8 หมื่น up
ถูก
siamwell คัดมาแล้วค่ะสำหรับลูกค้าคนพิเศษเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษเฉพาะในไลน์นี้นะคะอยู่ที่
ค่ะ
42,000 บาทเพียงเท่านี้จ้า
เอ
นี่จ้า
ออุ๊ยทำไมกระดิ่งมันสะดุด
42,000 บาทจ้า
<chuckles> กระดิ่งสะดุดเลยลูกค้านะคะ
สะเทือนกันเลยทีเดียว
ใช่นะคะ ได้เม็ดใหญ่ขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าบอกได้เลยนะคะว่าไซส์ของน้อง 52 นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งมาได้เลยนะว่าไซส์ประมาณ
ปรับไซส์ ใช
เท่าไหร่นะคะ
่
แล้วปรับไซส์ให้นะคะ ของเราเป็นโรงงานนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะสบายใจ
นะคะสามารถอ๋อใช่นะคะ
จ้ะ ก็ชิ้นนี้ในรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวน้องมิมี่จะแจ้ง
ได้เลยค่ะ ขอแจ้งรายละเอียดนะคะ วงนี้นะคะ น้ำหนักทองนะคะ อยู่ที่ 2 กรัมค่ะ เพชร 1 เม็ดตรงกลางนะคะ 5 ตังค่ะ แล้วก็จะมีด้านข้าง 2 เม็ดนะคะ อยู่ที่ 6 ตังนั่นเองนะคะ น้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดที่ VVS-VS นะคะ ไซส์ของน้อง 54 นะคะ ลูกค้า
ค่ะ และในส่วนราคานะคะ ถ้าเป็นราคาปกติของชิ้นนี้จะอยู่ที่ 29,000 บาทค่ะ แต่สำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษไปเลยค่ะ สำหรับไลฟ์นี้เท่านั้น ราคาอยู่ที่ 19,700 บาทเท่านั้นจ้า
จัดไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ราคาไม่มีเลข 2 นะคะ
ต้องบอกเลยฮวบเลยใช่จ้ะ
สุดคุ้มใช่เดี๋ยวพี่จ๋าตอนนี้
ราคาพิเศษจริงๆค่ะชิ้นนี้ที่คัดมาแล้วเป็นดีไซน์ที่สามารถใส่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่
เป็นทรงที่คลาสสิก พูดเลยอีก 10 ปี 20 ปีก็ทรงนี้ก็ใส่ได้ติดนิ้วเรื่อยๆค่ะ
ก็ได้เรียบๆเลยค่ะใช
ใช่จ้า
่
สำหรับชิ้นนี้นะคะ
เข็มกัดพิเศษ
ใส่ลงมาจะเป็นแบบต่างหูห่วงด้วย
ได
แล้วได้เป็นเข็มกลัดด้านข้างนะคะ
้ ใช่แล้ว
ใส่ขึ้นมาก็จะเห็นได้โชว์เพชรด้านข้างด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
จ้ะ
ต่างหูเข็มกัดของเรานะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ 1.1 กรัมนะคะ เพชร 14 เม็ดนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 9 ตังค์นั่นเองนะคะ น้ำ 99 ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ VVS-VS นะคะ ลูกค้า เข็มกัดของเราคือน่ารักมาก มีเพชรด้วยพี่ไอซ์นะคะ
ใช่เป็นฟีลแบบมินิมอลน่ารัก
บีบตรงนั้นได้เลยบีบเปิด แล้วก็ใส่แบบเหมือนต่างหูห่วงก็ได้ แล้วก็จะดีไซน์ก็ได้ คือแบบต่างหูแบบเบาๆ น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆจะใส่ข้างเดียวก็ยังได้เป็นแบบส้ไตล์ที่แบบ
ได
คือมีดีไซน์บางทีลูกค้าเจาะต่างหูหลายรูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นอันนี้เป็นห่วงล่าง แล้วก็ไล่ไซส์เป็นเม็ดเดี่ยวขึ้นไปอีกก็ได้
ได
หรือจะใส่ข้างเดียว
้
คือจริงๆด้วยงานที่เป็นงานแฟชั่นงานดีไซน์ท่านใดที่แบบชอบงานแบบประมาณนี้ค่ะ ต้องบอกเลยไม่พลาดแน่นอน
ค่ะ
พลาดไม่ได้แน่นอนสำหรับชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ปกติหน้าร้านนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทค่ะ แต่สำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ ช่วงเวลานี้เท่านั้นตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 21 นะคะ กันยายนเท่านั้น ราคาพิเศษสำหรับต่างหูคู่นี้อยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นจ้า ค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะรีบมารับน้องไปได้เลยค่ะ
ราคา ใช่
12,000 บาทเท่านั้นจ้า
ตกข้างละ 6,000 อ่ะ
ใช่ ได้ทองด้วยตอนนี้
ตอนนี้ ได้ทั้งทองและทั้งเพชร
ต้องบอกเลยแจ้งเลยนะคะ ชิ้นงานใหม่ราคานี้ก็ไม่สามารถผลิตออกมาได้แล้วเพราะราคานี้คือราคาพิเศษจริงๆค่ะ
ถูกต้อง ต่างหูคู่นี้นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่ 6.1 กรัมนะคะเพชรนะคะจะมี2ไซส์นะคะจะมี42เม็ด1กะรัต15ตังค์นะคะแล้วก็จะมี10เม็ดค่ะอยู่ที่13ตังค์นั่นเองนะคะน้ำ99ค่ะความสะอาดที่ VVS-VS นะคะลูกค้าคู่นี้น้ำหนักเพชรเยอะมาก
ค่ะ ใช่จ้ะ
กะรัตอัพเลยนะคะ
โอ้โห บวกกันรวมกันแล้วนะคะ
ใช
กะรัตก่ว่านะคะ ต่างหูที่น้ำหนักเพชรกะรัตกว่า
ค่ะ
ยังไงราคาแสนอัพแน่นอนจ้า
ถูกต้องนะคะ
เพราะว่าหน้าร้านนะคะ ปกติราคาขายอยู่ที่ 12,000 เอ้ย ใช่สิ 128,000 บาทเนี่ย
<laughs> ได้เลย
จะไปหลักจะฮวบมาเลยนะคะลูกค้าต้องตกใจแน่นอน
ติด นะคะ
เพราะว่าน้ำหนักเพชรไปขนาดนี้แล้วนะคะ ราคานะคะพิเศษนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้นะคะ จะอยู่ที่ 69,900 บาทเท่านั้นจ้า
ราคาดีเวอร์พี่ไอซ์ต่างหูคู่นี้ไม่ถึง 70,000 ค่ะ
ใช่ โอ้โหราคา กะรัต
ให้มา 70,000 ยังมีทอนนะคะลูกค้า
ค่ะใช่แล้ว
เลขสวยมากนะคะ 69,900 บาทค่ะ
พอ
เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะของวงนี้นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่ 2.2 กรัมนะคะเพชร1เม็ด6ตังค์นะคะลูกค้าน้ำ98นะคะความสะอาดอยู่ที่ VVS นั่นเองนะคะ
ค่ะ
1เม็ดของน้อง6ตังค์ดูใหญ่นะเพราะว่าการฝังหุ้ม
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเรือนช่วย มีฝังด้านหน้าแล้วก็มีชุบขาวให้ดูใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะ แต่ดูเหมือนดูต้องบอกเลยนะ จริงๆแล้วดูน้องดูไม่น้อยนะ อันนี้ดูใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ดูน้อยแต่มากนะ
ใช
ตัวเรือนก็ถือว่าหนาแข็งทนค่ะ
่
เนี่ยดีไซน์สวยมาก
ถูกต้อง
เพราะใส่ขึ้นมาจะมีความเป็น curve
ค่ะ
จ้ะ ไม่เรียบๆนะคะ ไม่ทั่วไปจ้ะ อย่างชิ้นนี้นะคะ ปกติหน้าร้านจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทค่ะ แต่สำหรับไลฟ์สดนี้เท่านั้น ราคาอยู่ที่หลักหมื่น
จริงเหรอ
ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้
นี่นะคะ
ยราคาดีเวอร์
ใช่
ราคา 13,000
13,000 บาทนะคะได้เม็ดเดี่ยวเม็ดเดียวตัวเรือนแข็งแรงทนทานขนาดนี้นะคะ
โอ้โห ใช่
มีความ
นะคะเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะของวงนี้นะคะวงนี้นะคะเป็นสีทองนะคะลูกค้าน้ำหนักทองอยู่ที่ 1.7 กรัมนะคะเพชรก็จะมี2ไซส์นะจะมี19เมตร47ตังค์นะคะแล้วก็จะมี52เมตร25ตังค์นั่นเองนะคะน้ำ99ค่ะความสะอาดอยู่ที่ VVS-VS นะคะไซส์แหวนนะคะอยู่ที่54นะคะ
โอ้วงนี้ก็น้ำหนักเพชรไม่น้อยนะคะถ้ารวมแล้วเนี่ย
ใช่
ต้องบอกเลยว่าที่เห็นอยู่นะคะ ชิ้นงานจริงเนี่ยสวย สวยจริงๆ สวยสะดุดตามากสำหรับวงนี้นะคะ
อืม
และเป็นทรงที่ใส่ได้ตลอด ลูกค้าตอนนี้หานิ้วชี้ข้างซ้าย ใครที่กำลังหานิ้วชี้ข้างซ้ายอยากให้เชิญชมวงนี้มาก
อืม
เพราะว่าเขาใส่แล้วคือเขาจะมีเห็นด้านนิ้วชี้เนี่ย
ถูก
คือเวลาชี้เงินชี้ทองเนี่ยเขาจะเห็นเลย
เห็นรอบเลย
ว่า มี เพชรคือเพชรรอบเลยเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีทองแต่ว่า
อืม
คือแค่ด้านล่างเฉยๆ safe ด้วยไม่จำเป็นต้องเป็นแหวนรอบนิ้วเพราะไว้เผื่อลูกค้าทำไซได้จ้า
ใช่ ถูกต้องนะคะ
แล้วราคานะคะก็
บางทีเขาก็แบบ
ดีมาก
ยังไง
ชิ้นนี้นะคะ
ยังไงคะคุณบี้ ดีอีกแล้ว
จาก 60,000 กว่าบาทจ้ะ
อืม
60,000 กว่าบาทหน้าร้านนะคะ 60,000 ไปปลายๆเลยด้วยซ้ำ
อืม
นะคะแต่สำหรับราคาลูกค้าพิเศษนะคะของเรานะคะจะอยู่ที่
ยังไง
40,500 บาทเท่านั้นจ้า นี่นะคะ
เคาะแรงๆเลยค่ะหุยพี่
40,500 บาทเลยนะคะเฉพาะราคานี้
นะคะเดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดก่อนนะคะ
ได้จ้า
วงนี้นะคะน้ำหนักทองอยู่ที่ 4.6 กรัมนะคะเพชรกลมนะคะ24
โอ้โห
เมตร72 ตังค่ะแล้วก็จะมีเพชรพิงเซตนะคะอยู่ตรงกลาง2 เม็ดเนาะ25 ตังนะคะน้ำ98ค่ะความสะอาดอยู่ที่ VVS VS นะคะไซส์ของน้องนะคะ50ค่ะ
ค่ะต้องบอกเลยว่า ในเรื่องของตัวเรือนนะคะที่สวยสะดุดตาขนาดนี้ดีไซน์สวยและอลังขนาดนี้นะคะราคาปกติแน่นอนจ้ะแสนอัพค่ะ
อืม
แต่สำหรับ
เพชรเยอะจริง
ลูกค้าหน้าไลฟ์สดนี้เลยนะคะช่วงเวลานี้นะคะราคาพิเศษชิ้นนี้
ยังไง
พิเศษจริงๆค่ะ
สุดคุ้ม
ราคาพิเศษจะอยู่ที่ 50,900 บาทเท่านั้นจ้า เพียง 50,900 บาทเท่านั้นลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของน้องนะคะที่อลังการขนาดนี้ได้แล้วค่ะ
50,000 50,900นะคะลูกค้าไม่ใช่59,000นะคะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
คือแบบว่าเลข 9 กำลังสวย
เงิน 50,000 คือแบบตัดไปจากแสนอัพแน่นอนจ้ะ
ถูกต้องนะคะลูกค้าได้เพชรเยอะขนาดนี้นะคะรีบเลย
ทะลุจอมาเลยค่ะชิ้นนี้
สุดนี่เลยแคปไปก่อนเลยก็ได้ค่ะแล้วก็
ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
เข้าไปเลย QR code ของเรานะคะหรือไม่ก็พิมพ์ก็ได้นะคะตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ จ้ะ
siamwell นะคะลูกค้าค่ะ แคปไปได้เลยนะคะ8ชิ้นของเราในวันนี้นะคะ
ใช่จ้า ก็ทั้งหมดก็คือ8ชิ้นงานนะคะระหว่างนี้ลองตัดสินใจดูนะคะว่าชิ้นไหนเข้ารอบชิ้นไหนลูกค้าได้ใช้งานหรือว่าอยากจะซื้อให้คนพิเศษนะคะให้คนรักของคุณนะคะได้ชิ้นงานที่เป็นราคาพิเศษแล้วได้ชิ้นงานที่สวยอลังขนาดนี้นะคะได้ใช้งานกันนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะอย่าลืมนะคะหน้าร้านของเราเปิดทุกวันนะคะลูกค้า The Old Siam นะคะอยู่ชั้น1นะคะเปิดตั้งแต่ 10 โมงปิด 5 โมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะคะ
ค่ะในส่วนของ CentralPlaza WestGate นะคะก็จะเจอไอ้กับพี่อีทนะคะที่จะคอยสลับดูแลลูกค้านะคะท่านใดที่เข้ามานะคะในช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงนะคะถึง 2 ทุ่มนะคะก็จะมาเจอกันได้ที่สาขา CentralPlaza WestGate ค่ะมีอะไรนะคะให้เราช่วยดูแลให้ได้ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะฝากด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝากติดตามนะคะทุกช่องทางเลยนะคะของเรานะคะมีหมดเลยนะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะจะมีอยู่หน้าจอแล้วนะคะ จ้
ก็ Instagram นะคะส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าภาพสินค้าเนาะถ้าลูกค้าแบบว่าบางทีเข้าไปใน
จ้ะ
Facebook อะเยอะเนาะบางทีลูกค้าก็แบบว่าเอ้ยหาภาพเยอะยากเนาะลูกค้าก็สามารถเข้าไปอยู่ IG ได้นะคะ
ใช่จ้ะ
IG ของเราลูกค้าสามารถแบบ search หาดูเห็นชัดเลยชอบแบบไหนก็
ได้เลยทุกแอปเลย ทุกช่องทางเลย
เข้ามาเลยใช่ค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะที่การติดตามของเรานะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะว่าเซตต่อๆไปนะคะมีอะไรนะคะก็สามารถ
ใช่จ้ะ ใช่ค่ะ
บางทีนะลูกค้าสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะเราจะได้รู้ว่าลูกค้าชอบ
อยากได้ประมาณไหน
อะไรอย่างนี้
ตามหาชิ้นงานแบบไหนอยู่ทางน้องนีนี่ก็จะมีแบบคัดชิ้นงานพิเศษให้ตร่งใจให้ลูกค้าได้เลย
ใช ส่งบอสเลยนะคะใช่นะคะแล้วก็ให้บอสดูราคาแบบสุดคุ้มเลยนะ
ราคานี่ก็สุดแล้วจริงๆจ้ะต้องบอกเลยถ้าใครรู้แล้วก็คือราคานี้แบบเน็ตแล้วเน็ตอีกจ้ะ
ใช่ถูกต้อง <laughs> โอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะถ้าไงวันนี้ต้องลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่จ้า